ก็คุณมายับอะไรตรงหน้านี้มันผ่านผมไปมามันถูกเอาถูกแก้มนะเนี่ยคุณถูกแก้มนะ
ถูกแก้มเหรอ
หืม
เฮ้ย บ้าผมก็เข้าใจผิดเห็นมันนุ่มๆดีนึกว่าไม่ใช่แก้ม
ของหนูแทน
คุณศิลา
โอปี้มา
คุณศิลาซีฟูเขาจับนมบ๊ะจ่าง
พี่บาจู
ใช่หรอ
ใช่ค่ะ
แล้วพี่ทำไงบ้าง
พี่ขัดขืนไหม
พี่ก็ปล่อย คนโรคจิตคนน่ากลัวคนบ้ากาม
ตัวเองไม่บ้ากามเลยเนาะ
ฉันไม่เคยบ้ากามเลย หำก็ไม่เคยจับ
อะไรนะอะไรนะ
อย่าเข้าใกล้ค่ะกลัวค่ะ ถือมีดไปด้วย
อะไรนะ
หำ
คุณ มันไม่ได้มีไว้จับนะ ความจริงแล้วมันมีไว้ดูดนะ
ไปสภาไปสภากัน
หาลุงเหรอ
ไปลาก่อนเดี๋ยวพี่จะออกละ
120 โล
120 โลสักคันใครก็ได้
มีไหมอ่ะ
มีแล้วแหละ ตอนนี้ก่อนไหนมากินโจ๊กอยู่
ได้
ไอหมดยัง
นั่งหน้าสักคนคือจะน่า
เย่
ไอ้ไหนนั่งข้างนอก
เย่
รู้สึกเหมือนโอเวอร์ต้องเข้าเดี๋ยวละ
อะไรนะ
สีม่วงโคตรสวยเลย
จริงจริง
เฮ้ยแต่จริงๆนะมีแต่คนชมว่าชุดเราสวยมากเลยเขาถามแบบวันนี้ไปทำไมก็ถามว่าอันนี้แก๊งอะไรเหรอครับชุดสวยจัง
แกงร้อยสดครับ
แกล้งไว้
เขาเลยบอกชุดครอบครัวครับ
ไม่เสียแรงที่ไปจ้างทำมา
วันนี้ประมูลรถเหรอ
เฮ้ย
เอ้ยสรุปน้องโดนเทสกันป้า
ไม่เดี๋ยวก่อนวันนี้น้องต้องเล่นเกมออฟการ์ดแล้วดิ
ใช่
เป็นเกมยังไงเหรอ
ก็เขาให้เตรียมตัววันนี้นี่
ตีแข่งตีการ์ดตี
เขาบอกคนที่เขาบอกว่าคนที่สนใจเล่นไม่ใช่เหรอ
ใช่
ก็เราไม่ได้ลงเล่นอยู่แล้วนี่
เอาเราได้ลงไหมไม่รู้อ่ะ
ใช่เราไม่ได้ลงเล่น
ถ้าไม่ลงก็โอเค
โอ้
เราอยู่แก๊งเดียวกันปะเนี่ย
ใช่ค่ะ
50 กล่อง 15,000เท่ากับ 7,500 เอ้ย 750,000ไม่คุ้มว่ะเพราะว่าทำของมาจะครบอยู่แล้วอ่ะมันต้องเป็นหนัก แต่ถ้าซื้อปูนคุ้มอยู่เพราะว่าปูนมันจบที่ล้านกว่าบาท เขายุ่งพี่บ้าเขายุ่ง
รอข้างตรงนี้เลยอันนี้
ขี่ไปเลยขี่ไปเลย
ขี่อะไรเรา
ไม่ยา
หาเรื่องใส่ตัว
สอบถาม
ช็อตหามาพี่เหมือน
โบลิ่งกับโบลิ่ง
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ เรามาแบบเหมือนคนแกงอะเหมือนแกงมหาสภา
มาแกงร้อยศพมาขึ้นแกงร้อยศพไง
มาได้ลุงไม่ยุ่งลุงคุยเล่นอยู่
มาแก๊งไงมาแก๊งก็ขึ้นแก๊งใจรัก
ขึ้นแกงร้อยศพขึ้นแกงร้อยศพไปเลย
มาเร็ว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 
มาหาลุงกันเฉย
มาขึ้นแก๊งค่ะแก๊งร้อยศพ
ขึ้นแก๊ง
ใช่ค่ะขึ้นแก๊ง
ๆลุงพี่บาพาคนมาขึ้นแก๊ง
เอาเลยเอาเลยแดกรับเรื่อง
ลุงพูดเล่นลุงพูดเล่น
ล้อเล่นล้อเล่น
ติดต่ออะไรไหมครับ
ไม่ติดต่อค่ะไม่ติดต่อ มาเฉย
ๆครับ
อันนี้คุณตำรวจมาทำอะไรครับ
ไม่แต่คือคุณตำรวจผมถ่ายรูปไว้เลยนะว่าคุณยัดกล้วยให้กับลูกน้องผมอะ
เอ้าก็ผมให้เขาไว้กินไง
โอ้โหที่คุณกล้าที่จะพูด
ครัวค่ะเขาครัว
จะเอายัดปากเราเลยเหรอ
มันเหมือนชุดแกง
ครอบครัวใหญ่ครับมันเลยเหมือนชุดแกง
คุณเอากล้วยยัดปากแซนดี้งั้นเหรอ
เอ้ยไม่ทำหน้าต่อยเขานี่
ไม่คือผมให้เขากินเอง
นี่คุณเลือกคนขาวๆในสภาเลยเหรอ คุณไม่เลือกคนย่นๆอย่าง คุณไม่เลือกคนย่นๆอย่างอีต๊อกแต๊กกับเปียกปูนบ้างล่ะ
พี่ทำไมมีชื่อหนูล่ะพี่
ผมยังไม่ได้เลือกเลยคุณนั่นแหละเป็นคนเลือกให้ผม
เฮียรู้สึกดีเลย แม่งอยู่ส่งกล้วยให้กันอย่างนี้กู
เราเหมือนชาวบ้าน
ชอบอ่ะชอบดูอ่ะ
ใช่หรอไม่ใช่หรอไม่ใช่หรอ
อะไร
โอ้ยโอ้ย คนนี้เขาสู้เว้ยคนนี้เขาสู้เว้ย
ก็ไม่เห็นคุยกับพี่บ้านเลย
ไม่ปกติมาคนเดียวก็ไม่เก่งเท่าพาน้องๆมาก็แปลกเหมือนกัน
อะไรอะคุยอะไรกัน
เราเหมือนชาวบ้าน1 2 3 4 5เลยอะ
ยังไงลุงมา
นี่ไงอุ้ย
อุ้ย ลุงโปะยา ลุงวางยาแล้วก็ลากเข้าห้อง
แปลก
เราสรุปพูดไม่ได้หรอ
นี่ไงคนหนึ่งโดนโปะคนอื่นไม่ถืออาวุธ
โอ้ my god ฉันรู้สึกเวียนหัวนิดหน่อย
7 3
เดี๋ยวเราใส่
เบิร์นช็อต
โอ๊ย
ไม่ใช่ชุดครอบครัว
โอ้โห
อยู่
เสียงตอนล้มนี่ได้อยู่
7 3 2
เหมือนอยู่นี่คืออะไรอ่ะชุดอะไรอ่ะ
ชุดร้อยศพของปาสนุก
ชุดร้อยศพของสนุก
ยา
หมายถึงกะหรี่ที่มันไปตีมานะ
ไม่ใช่หรือเปล่าครับ
ลุงนี่ก็ลูกของปาสนุก
นี่ไงจะทำเรื่อง
อ๋อฉันรู้สึกปวดหัวมากเลย
ใช่
ยังมีอีกครับยังมีอีก
ไม่เอา
แล้วเป็นอะไรกับบ๊ะจ่างเนี่ยพวกมึงอ่ะ
เป็นน้องครับ
เป็นน้องครับ
อันนี้แหละคือไอ้สามโตที่ถ่ายรูปลงวันนั้นนะลุงจำได้ปะ
พี่เคย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนั้นที่น้องมันถ่ายรูปลงแล้วลุงโพสรูปพี่บาสแล้วลุงโพสทวิตต่อว่าใครถ่ายรูปเดี๋ยวกูตามตีให้หมดเลยอะไรนั่นน่ะไอ้พวกนี้เลยเป็นคนถ่าย
ไม่แล้วพี่ไปนี้ทำไมเขาจำได้หรอ
พูดทำไม ทำไมเขาจำได้
ก็รักลุงทำไมอ่ะ
มากหลานเลิฟที่รัก
หนึ่งสอง
ชี
ยาวอีกไม่เข้าก่อนหนึ่ง
เอาแบบกอดได้ไหมกอดแล้วค่อยถ่ายได้ไหม
ได้ค่ะได้ ไอ้แสบ
พี่จะรักเมนพี่จะรักเมนพี่จะรักเมน
พี่สภาทุกคนกำลังดูลุงมีความรัก
สองสาม สาม
แล้วก็คือยังกอดไม่เสร็จไงแต่ก็ยังกอดไม่เสร็จไง
ถ่ายเสร็จแล้วค่ะ
ผมยังกอดไม่เสร็จนี่
กอดได้ทีเดียวพอค่ะ โอ้ย
มันถึงเวลาแล้วที่ผมจะพาคุณไป
ชั้นสอง
โชคดีพี่
แฟนครับสู้ๆ
โชคดีนะกลับแล้วบ๊ายบายไปน้องกลับ
เฮ้ยแล้วไม่ถุง
พี่บ้าไป
เฮ้ย
ปิดไฟแล้วนะ
ใจรักใจรักใจรัก เดี๋ยว
ปิดไฟแล้วพี่ปิดไฟให้แล้วพี่
โอเค เดี๋ยวพี่เดี๋ยวลุงฝากไอ้นี่หน่อยฝากแบบจอง ICU ไว้นิดนึง
ได้
ก็จะมีคนม้ามแตก
เว้ย
เล่นตัวมานานแล้วปากดีด้วยเดี๋ยวมีคนม้ามแตกกับพุ่งตรง
สนับสนุนครับสนับสนุนครับ
ดูแล้วลุงกระ
เอาเลยเอาเลย
ไม่พี่เคยจะเตะพี่ผมเลยหรอ
คนเลว
ไม่เตะไม่เตะไม่เตะ เตะทำไมอ่ะ
ก็จะม้ามแตกจากอย่างอื่นครับโทษที
ถูก แผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นเนี่ยยังไม่เท่าเอวพี่เคลื่อนไหวหรอก
เวอร์บ้า
ไอ้ไหนไปเบลกระต่ายปะไหน
เดี๋ยวหนูติดต่อหมอรอนะลุงเสร็จแล้วบอก
ลุงศิลาเอวกระต่าย
เราพูดไม่ได้ใช่ไหมตอนคุมอ่ะ
โอเคไม่รู้เดี๋ยวโทรแล้วลุงเสร็จแล้วลุงบอกรักเดี๋ยวรักส่งหมอมารับพี่บ้า
ได้แล้วคุณทำอะไรต่อเนี่ยคุณ
ชั่ว
ทำอะไรพี่
คนชั่วคนเลว
ผมไม่ได้ถาม
อะไรอ่ะ ฉันพูดได้เหรอได้ยินไหม
พูดได้สิ
เอาจริงเหรอ
หัวเฉยใช่ อะไรยังไงคุณ จะทำอะไรต่อ
ทำอะไรอ่ะคุณคุมหัวไว้ซะขนาดเนี้ยคุณจะกักขังเหรอคะคุณจะฆ่าเหรอ
ผมจะไปฆ่าคุณทำไม
ไม่ครับคุณสภา
คุณจะกักขังสัก10 ปีค่ะ
อ่ะ ตัดให้แล้วโอเคไหม
โอเค
แต่ผมชอบอุ้มคุณนะ
อุ้มอะไรเหรอคะลุง
คือ
เข้มซะด้วยพี่
จะเล่นไปก็คงไม่ดีอะคนนี้เขารับไม่ค่อยได้ด้วย
อ๋อโอเคค่ะ
ใช่ แบบ
ใช่ค่ะรับไม่ได้ค่ะทะลึ่งมากๆสุดๆเลยค่ะ
หรอครับ
ใช่ค่ะ
แต่ผมก็รู้นะว่าคุณก็สุดในทางนี้เหมือนกัน
จริงเหรอไม่จะไม่เห็นรู้ตัวเลยอ่ะ
คุณอาจจะไม่รู้ตัวไง แต่คนที่เขาเห็นน่ะเขารู้ครับ
หรอคะ
ครับ คนอย่างคุณน่ะต้องเจอคนอย่างผม ต้องลองเข้า ICU สักรอบนึงถึงจะรู้
ใจร้าวพี่เราไม่ได้น่ากลัวจังเลยผู้ชายคนนี้ กลัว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 
แล้วชอบไหม
กลัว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 
แล้วชอบไหมแล้วชอบไหม
ดูที่เขาชี้หน้าเขายังน่ากลัวเลย
ไม่แล้วเราชอบหรือเปล่าผู้ชายคนนี้น่ะ
กลัวกลัวกลัว โอ๊ยน่ากลัวน่ากลัว น่ากลัว
โอรา
สองมือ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 
บอกแล้วใช่ไหม
เย็บเย็บเย็บ
ลุงบอกแล้วใช่ไหมว่าทำงานเหนื่อยก็ไปพักนะ
น่ากลัว
แรงเยอะครับแรงเยอะ
แรงเยอะแค่ช่วงบนไม่รู้ช่วงล่างแรงเยอะหรือเปล่า
เอ๊ะ
ช่วงบนแรงเยอะครับและมันต้องแรงเยอะกว่าช่วงล่างอยู่แล้วช่วงล่างมันแค่ขยับเข้า
โอ้ยอยากเข้าไปกลัวกลัวกลัว
เฮสเฮสเฮส
ปิดหู
บรึสบรึสบรึส
โอ้ย โอ้ยลูกเขาอะไรไม่รู้ปืนโมโม่น่ะ มันไส้สมัด
ไม่รู้ไม่ชี้
มัน
เขาแค่ซ้อมมวยหรือเปล่าพี่บ๊ะจ่างเขาแค่ซ้อมมวยหรือเปล่า
ไม่พี่มันไส้เขามากดูปึ๊ดอะไรก็ไม่รู้
พี่บ๊ะจ่างวิ่งไปชกวิ่งไปชกวิ่งไปชก
จริงเหรอพี่คนจะวิ่งไปชกเหรอบ้า
จริงจริงวิ่งไปชก
เขามีปืน
ซบซบซบเขาไปซบจะวิ่งไปชกทำไมล่ะเออ โดดทีนึงโดดทีนึงคุณตอนนี้คุณแบบเหมือนเล่นนี่อยู่อะ หยุดเล่นตัวได้แล้วสุดท้ายแล้วคุณก็ต้องมีสามี
น่ากลัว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 
มานี่มานี่มานี่
น่ากลัวไหมน่ากลัว
พี่บ้าหยุดเล่นตัวได้
อยากมีพี่เขยแล้วอยากมีพี่เขยแล้ว
น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
ทัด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 
พี่บ้าเดี๋ยวแก่แล้วไม่มีใครเอานะ
จริงเหรองั้นขอลองแก่สักหน่อยที่จะมีใครเอาไหม โอ้ยเหนื่อยวะ ตัวเขายังยับอยู่เลย
ฟิตเนี่ยพี่
โชว์ให้รู้ไงว่าฟิต
จริงจริง
มันมาก
เขามีแต่เพลงมาในสีแดงแต่ผมว่าชอบคนนั่งเก้าอี้สีแดงครับ
เว้อ
ชอบคนเก้าอี้นั่งเก้าอี้สีแดง
ลุงจังหวะเนี่ยเชื่อหนูป้าพี่บ้าหันไปมองเก้าอี้ตัวเองแล้วว่า
ไม่พี่เก้าอี้สีเลือดหมู
นั่นแหละครับแล้วก็มีกีตาร์ด้วยนะ
มีกีตาร์อยู่ข้างหลังอะเนาะลุงเนาะ
ครับครับครับ แล้วก็มุมกล้องประมาณแบบประมาณ115 องศา
ชื่อแพ้ชื่อแพ้ด้วยหรือเปล่าชื่อแพ้ด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับกล้องอยู่สูงเลยนะบางทีอะดูจากทรงรัตนตายแล้ว แล้วก็จากการประเมินนี่น่าจะเป็นคนที่ไม่ได้สูงเกิน ไม่ได้สูงมากจนเกินไป
พิษณุโลกก็แค่หน้าปากซอยแหละ
ใช่ครับ แล้วก็ดูจากท่านั่งแล้วอ่ะรู้สึกว่าจะเป็นพยายามที่จะยืด ช่วงเอวให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ
ที่พยายามนั่งไงนะเพราะว่าขาไม่ถึงพื้นค่ะโทษที
ผมเข้าใจครับก็บอกแล้วสมุดหน้าเหลืองอ่ะมันไม่ได้มีดีแค่หาเบอร์นะครับ
มันก็เลยไม่มันก็มีรองเท้าแหละแต่มันก็ยังไม่ถนัดอยู่ดี
ก็ไม่ก็คือเอาง่ายๆอ่ะคุณมาให้ผมดูแลเดี๋ยวผมนี่ดูแลคุณเอง
คุณสูงเท่าไหร่ก่อนเถอะ
171ครับ
ว้าย ก็ยังสูงกว่าโอเค ต่อยอะไรเนี่ย
ผมฟิตไงผมฟิต แล้วคุณอะฟิตป่ะ
ฟิตมากค่ะ
ผมไม่เชื่อ
ก็แล้วแต่คนค่ะ
ครับผม สักวันเนาะสักวัน
ใส่ ยา ที่มาจะบอกว่าจะไปแล้วค่ะ
เอาอีกแล้วมาก็ไป
ใช่
เออแล้วแต่ละกัน
งอนทำไมเนี่ย
ไม่ได้งอน ใครงอน
คุณงอนค่ะ
no ไม่ได้งอน ผมจะไม่เกรงใจคุณแล้วผมจะเป็นตัวของตัวเอง
ไหนบอกว่าที่คุณเปลี่ยนคุณจะกลับไปเป็นตัวเอง
ก็เนี่ยตอนนี้ผมก็พยายามพูดให้แบบเป็นตัวของผมที่สุดแล้ว ผมไม่อยากจะพูดเรียบร้อยต่อหน้าคุณหรอก
ก็เป็นตัวของตัวเองนี่แหละดีแล้ว
ผมก็ต้องเป็นผมสิ
ใช่คุณก็ไม่คุณไง
ใช่
ใช่
แล้วคุณมาเป็นของผมได้ไหม
มาจ่างก็เป็นของมาจ่างไง
ไม่ใช่ตอบไม่ตรงคำถามดิ
ตอบตรงคำถามแล้วไงว่าจะ
แยบแยบ S เดี๋ยวอย่าใช้ความรุนแรงสิชอบความรุนแรงเหรอฮะเดี๋ยวจับเกี้ยนเลยนะ ตีตูดดังเสียเลยนะฮะมากเกินไปแล้วนะ
ก็คุณมาเหยียบอะไรตรงหน้านี้มันผ่านผมไปมามันถูกเอาถูกแก้มนะเนี่ยคุณถูกแก้มนะ
ถูกแก้มเหรอ บ้าผมก็เข้าใจผิดเห็นมันนุ่มๆดีนึกว่าไม่ใช่แก้ม
งั้นพี่เปลี่ยนไปกล่องไหม ให้กล่องหนูแทน
โอปี้มา
คุณศิลาซีฟูเขาจับนมบ๊ะจ่าง
พี่บาจุง
ใช่หรอ
ใช่ค่ะ
แล้วพี่ทำไงบ้าง
พี่ขัดขืนไหม
พี่ก็ปล่อย เดี๋ยวไม่ใช่
ดูตัวเองนะเว้ยก็ปล่อยให้เขาจับ
ไม่ได้จับ
ไม่ใช่
พี่ก็ต่อยอยู่แล้วก็เห็นจริงไหมล่ะ
คือเขาเอาไอ้ตรงหมัดเขาอะมาถูก
ใช่หรอ
ใช่
มาถกเลยเหรอพี่
มาถูกไม่ได้ถก
มาเลยนะ
ถูกค่ะมาถูก
น้าต้องมาแก้ต่างแล้ว
ก็คือแบบมันไม่โอเคมากๆเลยค่ะตอนนี้
ผม
ผมไม่เชื่อครับผมไม่เชื่อครับนะ
จริงเขาจริง
โดโดอย่าใกล้นะอย่าให้เขาเข้านะ
สวัสดีครับ
อย่าให้เขาใกล้
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ส
วัสดีครับ
MC เนี่ย
ติดต่ออะไร
มูแจมแล้ว
เอาคนมารายงานตัว
ไม่ไปไม่ชวน
โอเคมาเรียกมาหาได้เลยครับ
ไปใครยังไม่รายงานตัวไป
แจ็คสเปโร่
นู่นไปอยู่ตรงนู้นหมดแล้วครับนะ
ไปนะ
นะครับช่วยยิงไอ้แจ็คสเปโร่ให้ผมทีอ่ะ กวนประสาท
ไม่ผมไม่ใช่แจ็คครับผมกัปตันแจ็คครับ
ไม่เธอ
ไม่คะ
เล่นตัวได้แล้วมันนานเกินไปแล้วจริง
คุณแจ็คสเปโร่คุณอย่าเล่นตัวได้ไหม
ไม่ใช่แจ็คครับผมกัปตันแจ็คครับ
ตกลงคนไหน
มัวแต่ยืนแอบอยู่นั่นแหละ
เขาไปรายงานเรียบร้อยแล้วครับ
อย่าจับนั่นจับนมอีกแล้ว
ครับ
คุณถ้าครั้งที่3นี่ไม่ทนแล้วนะคะ
ไม่ทนก็ดีครับผมปลดปล่อยออกมาครับที่รักปลดปล่อยมันออกมาครับเธออย่าปล่อยอยากกังไว้อยู่เลยครับเธอวันนี้เร็ว
ไปน้องๆ
ที่รัก
กับแลนพวกเรากับแลน
นี่หรือเมืองพุทธ
พวกเรากับแลน
เมืองพุทธอะไรกูเห็นมุดผ้าห่มกันทุกคู่เลยโอ้
แปลก
ใจรักปะ
พี่บินนี่ไหม
ใครเขาจะไปไหนกับคุณคุณอยู่นี่ก่อน
ไปน้องเรากลับแล้วให้พี่บาอยู่นี่แหละพี่บา
นั่นทิ้งกันแล้วทิ้งกันแล้ว
พี่บาบายบายเจอกัน
ไม่แล้วคุณอ่ะ ผมถามจริงมารยาทคุณไม่มีเลยอ่ะคือคุณอยู่ๆคุณก็หายไปแล้วก็โผล่ไปทีอย่างเงี้ย
ใช่เป็นคนไม่มีมารยาทค่ะ
ไอเนมานี่ดิ
โตโยจะไป
โทษสักคำได้ไหม
เผื่อแบบเผื่อหนูเข้าไม่ได้อะไรเงี้ย
ต้องขอโทษเรื่องอะไรคะ
ขอโทษที่ไปไม่บอกไง
ใช่ไหม
ไปบอกทุกครั้งเลยนะ
ผมให้คุณขอโทษดีๆหรือคุณจะขอโทษด้วยน้ำตา
อยากขอโทษด้วยน้ำตาสักครั้งอะค่ะ โอ๊ย
มันเริ่มไปแล้ว
ผีทะเล
อุ้ย ผีทะเลหมายถึงผีแฉะเหรอ
ผีเปียกค่ะ นั่นแหละผีแฉะ
ถ้าผีเปียกอยู่ใกล้ๆคุณอ่ะคุณจะเปียกไหมครับ
ต่อไปนี้อยู่ห่างกันสักคืบหนึ่งตรงนี้ค่ะ
ไม่ผมจะไม่อยู่ห่างคุณ
คู่ใกล้ๆก็มาโดน นม หน้าอก
ทำอย่างกับว่ามันมีอะ
โทษทีค่ะมีเนาะ
ผมไม่รู้หรอกว่ามีหรือไม่มี
ให้น้าลอง
เราไม่ต้องพิสูจน์ค่ะ ไม่ต้องมีพิสูจน์ไม่ต้องใกล้ค่ะไม่ต้องใกล้ค่ะอยู่ห่างตรงนั้นแหละค่ะดีแล้ว
สรุปจะเอาไงคุณอะคุณกับผมนะจะเอาไง
ไม่เอายังไงอะแล้วคุณจะเอาคำขอโทษอะไร
ก็ไปไม่บอก
บอกค่ะบอกทุกครั้ง
ไม่มี
มาครั้งนี้ก็มาบอกว่าจะไปแล้ว
ไม่ผมยืนอยู่คุณนั่งรถไปกับใจรัก
ไปแล้วนะบ๊ายบาย
เจอกัน
ลุงฝากพี่บาสด้วยนะคะ
เจอกัน
ได้บาสเจอกันนะ
โอ้
ไม่หนูไม่เอาพี่บาสไปลุง
ไปบาสเจอกันนะ
ครับ
อ้าว อ้าวไม่เหมือนที่คุยกันไว้
โอเคเดี๋ยววันจันทร์มาเป็นสภาเทศ
เนี่ย ได้ไหม
ลุงจะไปด้วยเหรอ
ไปหรอก
หมุนดีๆเดี๋ยวชี้
ให้เขาไปเถอะ
ทำไมตอน เจอกันไอ้น้องๆโอ๊ย
ครับปิดไฟให้นะ
เจอกันครับ
ไปสิ
ไปไม่ได้แล้วสิ
ทำไมอ่ะ
จะไปยังไงล่ะคุณจับไว้ขนาดนี้นี่
คือขอความร่วมมือดีๆไม่ให้ก็ต้องใช้กำลังบังคับอ่ะ อยากให้เล่นบทผู้ร้ายเหรอ
ก็ไม่เคยขอให้เล่นบทผู้ดีนี่ค่ะ
แม่งโคตรยากเลยนะชอบผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะแต่ผู้หญิงคนหนึ่งเขาดูแบบ เล่นตัวมาก
ใช่ค่ะสมองเล่นตัวก็ได้ค่ะ
พูดอมยิ้มทำไมอ่ะ
เปล่าไม่ได้อมยิ้มใครอมยิ้ม คุณแสบตาขอเข้าไปข้างในตรงนั้นได้ไหม
ใช่ แต่ผมจะไม่ปล่อยคุณนะ
แต่มันเจ็บนะมันเจ็บแล้วที่คุณจับไว้เนี่ย
คุณฝึกไว้เถอะเพราะสุดท้ายแล้วคุณยังไงคุณก็ต้องเจ็บตัวอยู่ดี
ติดฟรีต้องเข้าแล้วปะ
ผมไม่พูดดีกับคุณแล้ว
ถ้าจะเลิกทำแบบนี้แล้วก็ได้สิ
ผมปล่อยคุณก็ได้ พอใจยังอ่ะ
ค่ะ เมื่อสายสตอรี่มาเจอกัน
ผมจะบังคับคุณแล้ว ผมไม่ขอความร่วมมือแล้ว เข้ามาได้ไหมทุกวันอ่ะ แวะมาหาได้ไหม ต้องให้ไปหาเองอ่ะ ฮะ
ตอนนี้ บ๊ะจ่าง อาจจะไม่ได้เข้ามาบ่อยค่ะ ก็มันเข้ามาตลอดไม่ได้นะคะ
อันนี้คุณ กำลังทำลายทรัพย์สินของตัวเองอยู่นะ
ช่วงเนี้ย
คุณต้องเข้ามาทุกวันไม่ต้องพูด คุณฟังผมก่อน เข้ามาทุกวันเข้ามาหาผมซะ เข้าใจปะ
ถ้าเข้ามาตอน 11 โมงอะค่ะ คุณก็หลับไง
แต่บังเอิญช่วงนี้ผมอยู่ดิ
ไม่อยากสัญญาค่ะ
อ๋อผมไม่ได้ให้คุณสัญญาครับผมจะให้คุณเข้ามาทุกวัน
คุณบังคับอย่างนั้นเหรอ
ใช่
แต่คุณบังคับไม่ได้หรอคะ
ครับพ่อคุณน้องคุณผมถ่ายรูปไว้หมดแล้ว
ถ่ายไว้ทำไม
ก็ถ้าเกิดว่าสมมุติผมเข้ามาแล้วผมไม่เจอคุณ ผมก็จะไปหาเขา
แล้วคุณจะทำอะไรเขา
อยากรู้ไหมล่ะ
ก็ต้องเข้ามาสินะ
ไม่ครับผมทำให้คุณดูได้เลย
คุณจะทำอะไรคะจะทำอะไรกับครอบครัวบ๊ะจ่าง
ซิกเชิญทางนี้หน่อยซิก มิวสิกเชิญด้านในหน่อย
ครับนะ ครับนะ
นี่ซิกนี่
ครับ
สวัสดีซิก
สวัสดีครับ
ผมจะทำแบบนี้กับครอบครัวคุณ ก็แบบนี้
ทำไม นี่คุณจะใช้กำลังเล่นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ เคยขอความร่วมมือจากคุณแล้วคุณไม่ตอบสนองอะไรเลยก็ถ้าเกิดว่าไม่ตอบไม่เป็นไร ผมก็จะทำให้คุณตอบให้ได้ ถ้าไม่เต็มใจผมก็เอาจนกว่าคุณจะเอาผม นี่คือตัวอย่าง
ได้ค่ะ ถ้าคุณจะเล่นนี้แล้วก็ ฉันก็จะเข้ามาให้
จะคอยดูแล้วกัน แล้วเดี๋ยวหลังประเทศลีถ้าเกิดว่าผมไม่เห็นคุณนะผมจะไปหาคุณที่นู่น
ฉันเข้ามาไม่ได้ ตรงนี้มาลาวันนี้แค่นี้ค่ะ
ทำไมถึงเข้ามาไม่ได้
เพราะว่าจะมีแก๊ง ต้องอยู่กับแก๊งค่ะ ต้องทำงานตรงนั้นก่อน
แล้วคุณอยู่กับผมไม่ได้เหรอ งั้นผมมีวิธีที่ดีกว่าเอาไหม
ไงคะ
คุณก็ย้ายมาอยู่กับผมใช่ไหมแล้วคุณก็อยู่กับแก๊งไปแค่นั้นเอง
คนโรคจิตคนน่ากลัวคนบ้ากาม
ตัวเองไม่บ้ากามเลยเนาะ
ฉันไม่เคยบ้ากามเลย หำก็ไม่เคยจับ
อะไรนะอะไรนะ
อย่าเข้าใกล้ค่ะกลัวค่ะ ถือมีดไปด้วย
อะไรนะ
หำ
คุณ มันไม่ได้มีไว้จับนะ ความจริงแล้วมันมีไว้ดูดนะ
แจ้งนายกที่นี่ก่อน